ชีวิตผมเหมือนขาดอะไรไปตั้งแต่เด็ก
เคยไหมบางที ดึกก็ยังตื่นนอน คิดถึงบางคน จนไม่ยอมพักผ่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชล V-Power ในโตพาร์ดีเซลเต็มถังไหมครับ
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวนี้วางป้ายนะครับ
ครับผม
ชานนท์ เด็กชายที่ถูกทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เขาโตในปั๊ม ที่นี่คือบ้านของเขา ผมหวังจะได้เจอใครซักคนอีกสักครั้ง
เคยไหมบางที ดึกก็ยังตื่นนอน คิด